ค่ะยังอยู่กับรายการบ้านช่างนะคะ เดี๋ยวพอย้ำพอย้ำช่องทางในการติดต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับทางบ้านที่อยากจะโทรมาสอบถามปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมแซมดูแลรักษาบ้านต่างๆ
ครับ
ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ
ครับก็เดี๋ยวจะไปดูรูปต่อนะครับคือบ้านไม่ใช่มีกระดูกและผิวหนังอย่างเดียวมันมันยังมีพวกงานระบบอยู่ด้วยให้ไปดูนะฮะคือระบบในบ้านที่สำคัญคือระบบชักโครก
ค่ะ ระบบชักโครก
ระบบน้ำทั้งหลายนะเป็นเป็นสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เห็นเนื่องจากว่าท่ออ่านี่เป็นท่อนะฮะเป็นท่อที่ลงมาจาก
ค่ะ
จากชั้นบนลงมาสู่ชั้นล่างนะครับ
หมายความว่าห้องน้ำเนี่ยอยู่ชั้นสอง
ชั้นสองคือห้องน้ำคงมีสองชั้นอยู่แล้วและมีทุกชั้นของอาคารตึกสี่ชั้นก็จะมีห้องน้ำ
ใช่ อ๋อเขาจะฝังท่อไว้บนผนังของชั้นล่างเหรอคะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับคือคือแล้วแต่ว่าวิศวกรจะออกแบบไว้ยังไงส่วนใหญ่มันก็อยู่ใต้พื้นแล้วก็วิ่งไปที่ข้างนอกนะฮะอาจจะไปลงสู่ช่องท่อช่องผนังอะไรแต่จะไม่จะจะวิ่งไปตามผนังอยู่แล้วนะฮะแต่ท่อใหญ่เนี่ยจะไปลงกล่องซ่อนท่อนะฮะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ กล่องซ่อนท่อ
นี่ท่อเหล่านี้แหละครับเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รั่วจุดที่เห็นเนี่ยตรงนี้คือจุดรั่ว เพราะอันนี้พื้นสำเร็จนะแต่ว่าพื้นห้องน้ำจะเป็นพื้นเทคือจุดรั่วเหล่านี้นะครับเนื่องจากว่าบ้านเนี่ยจะมีระบบประปาระบบไฟฟ้าระบบน้ำทิ้งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับถ้าทำไม่ดี
เขารั่วมาจากตรงไหนรั่วมาจากในท่อ
รั่วมาจากตรงข้อต่อเลยส่วนใหญ่คือคือ
ตายแล้วพอใช้ห้องน้ำแล้วน้ำจากห้องน้ำก็รั่วลงมา
รั่วมาก็มีส่วนหนึ่งนะที่คือร้าวรั่วร้อนแล้วก็ท่อน้ำมีกลิ่นท่อร้าวรั่วร้อนเนี่ยเป็นสิ่งเป็นสาเหตุของหนึ่งที่บ้านเหมือนที่ผนังตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
แก้วมาชนกับปูนนั่นหมายความว่าตรงนี้รั่วแน่ๆแต่แต่ว่า
อืม
แก้ไขปัญหาตรงนี้แหละครับเพราะนี่มันเป็นกลาสบล็อกอันนี้รั่วแล้วมันยาด้วยปูนแล้วมันชนด้วยอิฐวัสดุตรงนี้มีตั้งสี่ห้าชนิด
ค่ะ
แต่ละชนิดเนี่ยยืดหยุ่นตัวไม่เท่ากันสักอันหนึ่งนะ
เขาไม่สามารถชิดกันได้เลยเหรอคะอาจารย์
ไม่ไม่ควรชิดกันนะฮะมันจะต้องมีวัสดุที่ไปแยกกันอันนี้เพลินที่เราเห็นนี่อาจจะมองดูเพี้ยนเพี้ยนเนี่ยจะเห็นว่าเอากระดาษไปอุดรูช่องท่อนะฮะ
อ๋อ แล้วมันจะอุดได้เหรอกระดาษ
อืมมันอย่างนี้คือช่างเนี่ยไปอุดไว้ปกติไม่ควรไปอุดนะ
อ๋อ ไม่ควรทำนะ
คือไม่ควรไม่ควรทำไม่ควรทำคือไปอุดแล้วมันเอาออกยากแล้วไปเทปูนคือตรงนี้ต้องทำดีๆไม่งั้นชักโครกรั่วแน่ๆนะครับก็มีส่วนหนึ่งนะฮะที่ไม่ควรทำอย่างเช่นเทปูนแล้วกระดาษเพียบเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องเอาออกไม้ก็ต้องออกเพราะปลวกกินนะอย่างนี้ไม่ควรนะเป็นโครงกระดูกที่แข็งแรงก็จริงแต่จะมีเศษพวกนี้ไปครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะตอนนี้มีทางบ้านโทรเข้ามาอีกสายหนึ่งแล้วนะคะ
อ้าวมาครับโตเข้ามา
ไม่ทราบว่าคุณอะไรคะ
อืม
คุณลูกคุณลูกนกหรือเปล่าคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวเสียงเอาเสียงมา
สวัสดีค่ะ คุณลูกนก
ค่ะลูกนกเองค่ะ
ค่ะ ติดต่อจากจังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพเนี่ยค่ะ อยู่มีนบุรีนี่เองค่ะ
อ๋อ
นี่เสียงเสียงหวานนะลูกนกเนี่ย
เสียงหวานจัง
ใช่ค่ะพอดีว่าคราวที่แล้วค่ะ ก็ดูน้องพลอยค่ะ ติดใจก็เลยโทรมาอีกค่ะ
นี่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้คุณลูกนกมีปัญหาเรื่องไหนของบ้านเอ่ย
อ๋อพอดีก็มีปัญหาเรื่องโครงสร้างด้วยค่ะ
อืม
อืโครงสร้างโครงส่ร้างคือคือบ้านของลูกนกเป็นอะไรเป็นตึกเป็นบ้านหรือเป็นทาวน์เฮาส์
ใช
คือเหมือนข้างบนมันจะใหญ่กว่าข้างล่างอะค่ะ
ข้างบนใหญ่กว่าข้างล่างนี่คือบ้านใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะที่บอกว่าเป็นบ้านไม้อะค่ะแล้ว
โครงสร้างบ้านนะคะ อ๋อ
คือถ้าพุงใหญ่แล้วขาเล็กอันนี้ถือว่าข้างบนใหญ่ข้างล่างสำหรับลูกนกนะ อันนี้มุกเยอะไงลูกนกเนี่ยเขามุกเยอะ
ค่ะ
มุกเยอะ
ไม่ใช่ค่ะบ้านจริงๆค่ะไม่ใช่ตัวของลูกนกค่ะ
อ๋อ
อืมเป็นบ้านจริงๆนะ
มีปัญหาหรือเปล่าคะถ้า
ใช่
ด้านบนใหญ่กว่าข้างล่าง
เออเป็นไปได้อยู่แล้วก็จะเห็นว่าโครงสร้างของไอ้ทางด่วนไง
ค่ะ
ของลูกนกเนี่ยจะเป็นแบบทางด่วนคือข้างบนเบ้อเริ่มเลย
ค่ะ
อ่าแล้วมีเสาเดียว
อื
นะคือโครงสร้างอ้ามาว่ามา
ม ค่ะ
ค่ะแล้วทีเนี้ยค่ะก็คือคราวที่แล้วเนี่ยก็อยากจะต่อเติมค่ะแล้วก็อยากจะทำห้องน้ำด้านบนด้วยอะค่ะแล้วพอดีว่าเห็นจากภาพเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะอาจารย์ก็คือเหมือนแบบถ้าทำไม่เรียบร้อยเนี่ยก็เลยกลัวว่าจะ
อืม อืม ครับ อืม
อ่าก็คืออยากจะได้รับคำปรึกษาค่ะว่าจะต้องทำยังไงบ้างเพราะว่าห้องน้ำข้างบนนะคะ
อืมคือ
อ่าที่อยากจะทำอะค่ะกลัวว่ามันจะรั่วมาข้างล่างด้วยอะค่ะ
คือเดี๋ยวนี้มีเทคนิคใหม่นะท่านผู้ชมแล้วก็น้องลูกนกที่ถามมานะคือเวลาทำพื้นสำเร็จเสร็จเรียบร้อย ควรทาซีเมนต์ทากันซึมก่อนปูกระเบื้อง
อ๋อ
อันนี้เป็นเทคนิคที่ควรทำอย่างยิ่งโดยเฉพาะชั้นสองนะ
ค่ะ
ถ้าปูกระเบื้องทันทีน้ำจะรั่วเนื่องจากว่า เทปูนและปูนมันจะมีความพรุน อ่านั้นน้องลูกนกคือกำชับช่างให้ทาซีเมนต์ทากันซึมก่อนจะเป็นแบบนี้ครับนี่ทาเข้าไปในกระป๋องนี่เป็นกล่องกระดาษนะ
อ๋อค่ะ
ทาอันนี้สามารถทาเข้าไปในกระดาษมันแล้วเอาน้ำขังยังไม่รั่วเลย
ข้างในนี้ใช่ไหมคะ
นะใช่ใช่
อ๋อค่ะแล้ว
อืม
แล้วทีเนี้ยค่ะในเรื่องของช่างอย่างเงี้ยค่ะเราอยากเราจะรู้ได้ไงคะว่าเขาแบบ
อืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อืมอาจจะดูไม่ออกนะคือต้องหาอันแรกคือหาช่างใกล้บ้านแต่แต่น้องนกกำชับวัสดุเขาดีๆ
อืม อืม
เขาอาจจะใช้ไม่ไม่ทาไอ้วัสดุกันซึมมันก็จะรั่วง่าย เทคนิคนี้ท่านติดตามรายการบ้านช่างท่านจะรู้เทคนิคดีๆครับ
อ๋อได้ค่ะพอดีอยู่บ้านคนเดียวด้วยก็เลยกลัวแบบกลัวแบบไว้ใจช่างไม่ได้อย่างเงี้
นะฮะ นี่
อื
ยค่ะ
ครับนะแสดงว่าเป็นคนโสดที่นี่
ม
ใช่ค่ะ
นี
ยังไง่ก็อย่าลืมดูแลความ
โสดเลยตอนนี้
ต้องต้อง
ปลอดภัยของตัวเองด้วยนะคะ
ต้องการน้องพลอยไปเก็บกวาดถูบ้างนะ
อ๋อ
ระบุสเปคไหมครับ
ค่ะ
คือช่างช่างเดี๋ยวนี้จะมีความทันสมัยติดตามรายการเราไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
เสียงหวานนะเนี่ยเสียงหวาน
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะเขิน
ครับ ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณลูกนก
เลยอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
น้องน้องสวัสดีจ้าน้องลูกนกนี่อารมณ์ดีเนาะ
ค่ะก็ ใช่ ถ้าท่านผู้ชมมีปัญหาเหมือนกับคุณลูกนกก็สามารถนำวิธีเมื่อสักครู่นี้ไปปรับใช้กับที่บ้านของท่านได้ด้วย
ใช่ครับ คือซีเมนต์ทากันซึมเนี่ยให้ให้น้องพลอยดูก็ได้เนี่ยไอ้ผนังอันเนี้ยน้ำจะไปไม่ลงอันนี้เป็นอันนี้เป็นซีเมนต์ทากันซึม
อันนี้เหรอคะ
เราทาไว้ที่โฟมเช่นเราอาจจะไปก่อสร้างติดกับเพื่อนบ้านไงแต่เราไม่สามารถจะฉาบปูนเพื่อนบ้านเราก็ใช้ผนังโฟมเนี่ยทาซีเมนต์กันซึมแล้วไปปะไว้ข้างบ้านเพื่อน
อืม
นะหมายถึงว่าเราไม่สามารถฉาบได้แล้วเราก็ยกโฟมเนี่ยไปปะอันนี้เป็นเทคนิคกันหนึ่งนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะแนะนำการก่อสร้างบ้านโฟมในตอนท้ายเพราะว่าท่านสามารถสร้าง
ค่ะ จะแข็งตรงนี้จะแข็งมากเลยนะ
เบิกเลยปึ๊กเลยนะฮะก็สามารถทำได้แล้วนะ
ใช่ ทำอีกสายหนึ่งเข้ามาแล้วค่ะอาจารย์
นี่ อ๋อครับ
สวัสดีค่ะคุณสมพงษ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ระยองเลยนะ
ค่ะติดต่อมาจากระยองนะคะ
อาจารย์ครับสวัสดีครับคุณพิธีกรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้มาก็มาไกลระยองครับอืม
ค่ะ
ครับอาจารย์ครับได้ยินไหมครับ
ค่ะไม่ทราบว่าคุณสมพงษ์มีปัญหาเรื่องไหนคะ
เออเป็นโครงสร้างเหมือนกันครับ
อืม
อืม
อ่าฮะเป็นบ้านต่างจังหวัดนะฮะที่ระยองครับเป็นบ้านใต้ถุนสูงครับอาจารย์
อืม
ค่ะ
อืม
ทีนี้โครงสร้างเอ่อมันจะเป็นเสาปูนนะครับอาจารย์
อืมครับ
บ้านสร้างมาเกือบยี่สิบปีแล้วทีนี้เสาปูนเริ่มร้าวอะครับอาจารย์
อืมอืม อืม
ต้องแก้ปัญหาอย่างไรบ้าง
คือคือร้าวเยอะไหมคุณสมพงษ์หมายถึงว่าร้าวหลายต้นไหมหรือในบ้าน
เอ่อร้าวอยู่ตรงต้นที่เป็นระเบียงครับอาจารย์ต้นที่อยู่ริมริมของตัวบ้านนะครับทั้งสองแถวเลย
แต่ยังมองไม่ยังมองไม่เห็นเหล็กใช่ไหมครับ
อ่ายังไม่เห็นครับยังไม่เห็นครับ
อืม
ยังไม่ถึงเหล็ก
เป็นเหมือนรอยฟ้าผ่า
อ่าอย่างนี้คุณสมพงษ์อ่ะหมายถึงว่าสกัดสกัดเปิดแผลแต่ว่าวัสดุที่ใช้ต่อไปต้องเป็นเขาเรียกว่าปูนซ่อมโครงสร้าง
ปูนซ่อมโครงสร้างนะครับ
ใช่ครับนะเปิดเปิดปากแผลให้มันกว้างขึ้นหน่อยนะแล้วก็อย่าใช้ปูนธรรมดาเพราะปูนธรรมดาอันแรกคือไม่แข็งแรงอันที่สองยึดเกาะไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ภาษาช่างเรียกว่า repair mortar นะติดตามรายการคุณสมพงษ์นี้ สกัดออกมาปุ๊บไปเห็นปุ๊บเราใช้ปูนซ่อมโครงสร้างปาดไป ฉาบเข้าไปครับนะ
ครับครับ ครับและทีนี้ครับอาจารย์ฮะมันจะเปลี่ยนเสาได้ไหมครับแล้วก็มีวิธีเปลี่ยนไหมฮะ
คือถ้าเปลี่ยนเสาไม่ว่าค้ำเหล็กไว้ให้อยู่ก่อนแล้วเปลี่ยนเสาจะเปลี่ยนเป็นเสาปูนหรือเสาเหล็กฮะ
อ่าอ่าก็ขอความแนะนำด้วยครับอาจารย์
คือดีที่สุดคืออยากแนะนำว่าเอาเสาเดิมอะแต่เอาเหล็กประกับไปแล้วก็เทปูนครอบอันนี้ดีกว่าจะได้ไม่ต้องไปเสียค่าค้ำยัน
อืม อืม
อ๋อครับครับ
อ่าหมายถึงว่าปูนเดิมที่มันร้าวไปนะแล้วเอาเหล็กฉากเอาเอาเหล็กประกบไปนะฮะอ่าอย่างนี้ก็ใช้อาจจะใช้เหล็กฉากสี่เส้นแล้วก็เทปูนทับก็จะรับน้ำหนักได้แล้ว
อ๋อ
ครับครับ
เป็นบ้านสองชั้นหรือเปล่าฮะ
สองชั้นใต้ถุนโล่งครับ
ถ้าสองชั้นที่ถูกโล่งนี่ก็ใช้เหล็กฉากสามนิ้วนะประกบสี่ข้างแล้วก็เทปูนทับจะได้ไม่ต้องเลื่อนเดิมเลยครับ
อ๋อ
ครับครับครับขอบคุณครับครับอาจารย์ครับคุณลูกนกเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าบ้านบ้านบนอยาก
นะ บ้ามุกดีนะ
น่ะมีแซวกัน
อย่างทางด่วนก็ใช่นะแล้วบ้านเสาเดียวเพราะทางด่วนก็มีเสาเดียวนะวิ่งวิ่งไปทางระยองเนี่ยมีเสาเดียวมีเป็นตอหม้อเป็นง่ามหนังกระติกข้างบนบัดเดอร์เลยข้างล่างเล็กเดียวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อสงสัยอยู่บนทางด่วนใช่ไหมครับ
เป็นทางด่วนนะน้องลูกนกเนี่ยเดี๋ยว
<laughs> จริงๆแล้วคุณรถอาจจะอยู่บนทางด่วน
เป็นทางด่วนนะแต่ไหน
<laughs> ครับ
ที่
ค่ะ
ขอบคุณคุณอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แต่คนอารมณ์ดีนะ
อารมณ์ดีนะ
อารมณ์ดีนะคือคิดเชิงบวกไว้นะครับปีใหม่แล้วท่านจะมีความสุขนะเพราะคิดเชิงบวกบ้านท่านจะมีอายุยืนยาวนานหกสิบปี
อืม
ผู้หญิงเนี่ยอายุยืนกว่าโครงสร้างกระดูกเพราะว่าผู้หญิงอายุเจ็ดสิบห้าปีนะโดยเฉลี่ยนะจะจะเห็นว่าทนทานแข็งแรงกว่าคอนกรีตอีก
ค่ะ ทนกว่าโครงสร้างบ้านอีกนะผู้หญิงเนี่ย
คงใช่ครับผู้หญิงนะผู้ชายนะหกสิบแปดผู้ชายจะมีอายุประมาณหกสิบสองปีโดยเฉลี่ยเพราะมีความเสี่ยงเยอะ
อ่ะ อ๋อ
มีความเสี่ยงในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บกินเหล้าอะไรเมายาอะไรเนี่ยแต่เมื่อรวมไปแล้วก็ใน
เสียงเยอะ เยอะอืม
เอ อี ซี สิบประเทศผู้หญิงจะมากกว่าผู้ชายเป็นเท่าตัว
ค่ะ
อ่าแต่ผู้แต่แต่ผู้ชายก็อย่าอย่าทะนงตัวเพราะเขาบอกว่าผู้หญิงในจำนวนนี้
อาจารย์
ไม่อยากแต่งงานนี่หลายคนบอกโอ้ยดีมากเลยนะฮะสิบประเทศรวมกันผู้หญิงเยอะแต่ผู้หญิงในจำนวนนี้เขาไม่อยากแต่งงาน
อืม อืมใช
อืม่ อ่า
อาจารย์คะเราถ้า
ถามมา
โครงสร้างบ้านเนี่ยถ้าเกิดว่าความสูงของบ้านเดี๋ยวนี้มันอาจจะมีสองชั้นสามชั้นหรือชั้นหนึ่งการเลือกโครงสร้างบ้านมีความแตกต่างกันไหมคะ
อือฮึ อือฮึ ครับ อืม อืม เออไม่มีความแตกต่างครับโดยทั่วไปท่านจะเลือกแบบไหนก็ได้นะวิศวกร
อืม
คือความสวยเนี่ยโดยสถาปนิกเป็นผู้ดำเนินการ
ค่ะ
วิศวกรจะเป็นผู้ใส่กระดูกให้ท่าน เลือกได้เลยสมมติว่าแต่ต้องเลือกความสวยก่อนนะฮะท่านจะเลือกห้องนอนกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำอันนี้ต้องเลือกแต่ไม่มีสิทธิ์เลือก
อ๋อ
อย่างน้องพลอยอยากจะเลือกบอกว่าเอ้ยเอาโครงสร้างเหล็กหรือโครงสร้างไม้อันนี้อาจจะ
ไม่ได
ไม่ได้ครับคือวิศวกรจะเป็นผู้ออกแบบให้
้ ใช่
แต่เลือกห้องได้เช่นห้องนอนสามห้องนอนสองห้องอ่าได้ได้
เราสามารถดีไซน์อะไรของเราได้ แต่ในเรื่องของโครงสร้างก็ถือว่าเป็นความสำคัญ
นี่ครับ เป็นความสำคัญแต่ว่าจะอ่ยู่ภายใต้ของ
ใช
ของวิศวกรครับ
มีอีกหนึ่งสายค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณโชคชัย สวัสดีค่ะ ค่ะ จากกรุงเทพนะคะ
จะถามอาจารย์นะครับว่าเออบ้านผมเนี่ยมันเป็นทรงตึกแถวนะฮะ
ครับ
กว้างแปดเมตรแต่เออตอนนี้เออผมจะต่อหลังบ้าน ก็เออกว้างก็สองเมตรคูณแปดเมตร
อืม อืม
ตอนนี้ผมถามนิดนึงว่าของเดิมเนี่ยเรามีอยู่แล้วตอนนี้เราจะรื้อทิ้งนะฮะ จะรื้อทิ้งตอนนี้ผมอยากทราบว่าเวลาตอกเสาเข็มเนี่ยช่างเขาจะตอกเออจะให้มันชิดชิดกับผนังบ้านเดิมเนี่ยแล้วมันมีมันจะไปติดอะไรข้างล่างอะไรหรือเปล่าอาจารย์
คือถ้าคือถ้าตอกชิดผนังบ้านจะไปเจอตอหม้อตอหม้อบ้านมันมักจะยืดออกมาสักสามสิบเซนนะ
อืมนะฮะฮะ
อ่ามีส่วนคืออย่าให้ไปชนฐานรากหรือตอหม้อนะคือน่าจะไปชนฐานรากอะปีกฐานรากมันจะออกมาสามสิบเซน
อืม ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เวลาเวลาเขาตอกลงไปแล้วผมต้องการให้มันเออปลูกชิดกับผนังเออบ้านเดิมอย่างเงี้ยแล้วแล้วมันจะทำได้เหรออาจารย์
เราทำได้อย่างนี้ครับอ่าคือเดี๋ยวผมสเก็ตรูปให้ดูนะฮะ
ครับ
อ่าก็คือ เสาขึ้นที่เบอร์หนึ่งเดี๋ยวผมประเดี๋ยววันนี้เมย์
ครับ
เสาเสาเข็มขึ้นที่เบอร์สองเดี๋ยวผมให้ น้องพลอยยื่นดู เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ให้กล้องจับเลยนะครับ คือให้ตอกฐานรากที่ที่เบอร์สองเสาเข็มนะ
ครับ
เบอร์สองอยู่ด้านล่าง
อ่าและและแล้วก็ยื่นยื่นยื่นคานออกไปแล้วไปเสาตั้งที่เบอร์หนึ่งอันนี้ชิดกับบ้านได้
อันนี้เบอร์หนึ่งอยู่ด้านบน
อ๋อ
อ่าสามารถยื่นได้นะครับ
เอ๊ะอาจารย์ครับระหว่าง อันใหม่ที่สร้างกับอันเก่าเนี่ยมันมีจะมีช่องว่างอยู่เนี่ย
ครับ
มันคงติดกันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ครับควรเว้นไว้สองนิ้ว
ประมาณสองนิ้ว
อ่าเว้นไว้สองนิ้วนะครับ
แล้วเพื่อให้สวยงามอะไรไปอุดมัน
เออก็คืออาจจะใช้เป็นบัวไปอุดก็ได้หรือใช้ยางหีบเพลงก็ได้
อ๋อครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะออกแบบให้เดี๋ยวพรุ่งนี้เนื่องจากว่าเวลาใกล้หมดแล้วนะ
ค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะออกแบบไว้ให้แล้วก็ติดตามรายการเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามอาจารย์นิดนะฮะ
ครับ
ของเดิมเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับเออมันยื่นไปสองเมตรตอนนี้ตอนที่สร้างเมื่อสิบปีที่แล้วช่างบอกว่าไม่ต้องตอกเสาเข็มถ้า
อืม อืม
เออสร้างทีเดียวเนี่ยไม่ต้องตอกเสาเข็ม
อืม
หลังจากนั้นมาปีเดียวเนี่ยมันแยกออกเวลานี้แยกไปสามนิ้วเนี่ยผมอยากทราบว่าไอ้คานล่างเนี่ยมันมีปัญหากับโครงบ้านไหมฮะ
อืม อ่ามีมีมีส่วนจะมีปัญหากับโครงครับมันจะดึงไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกทุกวันนี้มันอยู่ได้เพราะมันมีไอ้กำแพง
ใช่ครับ
กำแพงคอนกรีตข้างหลังเนี่ยมันกั้นอยู่
มันคัน อ่ามันคันคานกันอยู่ใช่ไหม
ฮะฮะ
อ่ามันอยู่ตอนนี้สามนิ้วแล้วใช่ไหมฮะ
โอ้ประมาณสามนิ้วแล้วฮะสิบปีมาแล้วฮะ
สามนิ้วคือเจ็ดเซนครึ่งเลย ได้ได้ได้นะฮะ
ตอนนี้ไอ้คานล่างนี่มันไม่คงทำให้คานคานบ้านใหญ่นี่ร้าวนะฮะ
อ่าไม่ไม่มีส่วนเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย สเก็ตใส่ภาพแล้วเดี๋ยวพวกนี้มาออกอากาศให้ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
โอเคขอบขอบคุณ
ค่ะ
โดย
มากครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มอบหนังสือให้เลยนะครับ
ครับผม
ถ้ามารับเองได้เดี๋ยวติดต่อเจ้าที่ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวคุยหลังไมค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็เป็นความรู้ในเรื่องของโครงสร้างอาคาร
บอกให้ รู้สึก รู้สึกอยู่ใกล้สถานีเราให้มารับเองนะ
ใช
เดี๋ยวฝากหนังสือไว้นะครับนะคือหนังสือที่บางเล่มก็แจกนะครับแต่จะมีเล่มเดียวที่ที่ขายอยู่ท้องตลาดครับ
่ติดต่อมารับเองได้ ค่ะสำหรับรายการบ้านช่างของเรานะคะ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะ
อ้าวหมดเวลาโอ้โหครับ
ค่ะ ดิฉันรัฐนันนะคะ กับอาจารย์สำเริงต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ